จะกลับเหมือนกัน
ครับท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอนะครับ มากราบหลวงปู่ครับท่านนายอำเภอผู้ใหญ่นะครับ
เดินหน้าไปวัดไหนอะตำบลไหน
วัดสาเลือดครับ
ครับ
วัดป่าสมบูรณ์
ผู้ใหญ่บ้านในบุญเยอะในวันไป
ครับต้องไปกัน
ช่วงเช้านะครับก็มา
วัดวาเลย
วันนี้
ผู้ใหญ่อ่อนลงเฟซบุ๊กตลอดเลย
มาขายอาหารเช้า
นายอำเภอดูเฟซบุ๊กผู้ใหญ่หรือเปล่าเลยเปลี่ยนนิสัยได้พอเขาวัดวาเลย ขออนุญาตครับผู้ช่วยขออนุญาตนะครับ
โอ้ครับผมครับผมครับครับผมครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนายอำเภอครับเดินทางกลับ
หลวงปู่ผมจะกลับพอดีมีญาติจะมาหาหน่อย
ครับ
อยู่ไหนครับเดี๋ยวนี้
อยู่จักราชครับ
โอ้มาจักราชแล้ว
มาใกล้แล้วครับ มาใกล้แล้ว
หานายอำเภอแล้วครับ
<laughs>
บอกเลยว่า2 ปีรักษาเก้าอี้ดีๆแล้ว
เออมาใกล้แล้วมาใกล้อำเภอหนองบุญนาคแล้ว
หลวงปู่ยังมาอยู่แล้วครับ
โอ้ในโดมเอ้ยนั่นขึ้นเลยนั่นโอ้โอ้โอ้นั่นทะเบียนจัดเลย โอ้ไกลขึ้น ผมมาจอดนี่ไม่รู้กี่ร้อยครั้งไม่ขึ้น
อ๋อ
ขึ้นเลยน่ะ ที่ก่อนนู้นขึ้นรถของหมวดต้อมน้องกี่ออกรับทะเบียนเลย
อ่า
นี่ก็งวดที่
อันนี้ก็6344อันนี้รถใคร
รถผมครับ
นี่
งวดที่แล้วผมมันไม่นั่นไม่เกี่ยวเนาะออกมา
อ๋อ
อันนี้ดูกันเด้อครับเด้อนี่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นี่ดูเด้อนี่เด้อเอารถมาจอดไว้วัดนี่ไกลนี่มาขึ้นเอ้ย
43มันจะมี4 43 46เลยซื้อแค่นั้นแหละ44มันออกเลย
ออกแล้วออกแล้วมันก็ออกได้น้องปูเนาะ หลวงปู่ให้กำลังใจหลวงปู่ให้กำลังใจนะหลวงปู่ให้กำลังใจครับครับท่านผู้ใหญ่ท่านนายอำเภอครับกลับแล้วครับนี่มาเยี่ยมหลวงปู่มากราบหลวงปู่วันนี้หลวงปู่รับตั้งแต่เช้ามานี่รับหลาย
ตั้งแต่วานนี่ละแม่
ครับ <laughs> ไม่นับเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานนี่หลวงปู่เมตตากับหลาอุ๋งอิงแล้ว วันนี้ชื่นใจแล้ววันนี้อารมณ์ดีแล้ววันนี้
ฉันก็ตามมานั่งต้นนั่งอะไร
เออเดี๋ยวกับเนี่ยเดี๋ยวบอสโจเดี๋ยวบอสโจคงมาอีกเลยครับเพราะนั่นแบบนี้บอสโจหาโอกาสมาเดี๋ยวพี่ยุทธก็ดูคลิปพี่ยุทธอยู่แล้วดูคลิปพี่ยุทธดูคลิปพ่อการชัยเดี๋ยวพ่อเอกเนี่ยดูช่องของทุกคนนี่แหละครับตัวนี้ ตอนนี้คนเข้าไปดูคนเข้าไปนั่นมากเลย เพราะว่าภูมิใจแทนหล่าอุ๋งอิ๋ง ว่าหลวงปู่มีเมตตาให้หล่าอุ๋งอิ๋งมาหามานั่นอุ๋งอิ๋งมาหาโอ้คนติดตาม ว่าหลวงปู่มีเมตตามีท่านต้องมองเห็นอะไร <laughs> พากันว่า เยอะๆเลย แต่ท่านไม่พูดอะไรเลย แต่ว่าอยากพบอะไรอย่างนี้ นี่แหละ วันนี้งานทอดผ้าป่า งานครบรอบ ที่หล่าอุ๋งอิ๋ง ไป เป็นสมาชิกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะหลวงปู่ วันนี้ก็เลยทำบุญใหญ่ ก็ มีจิตเมตตาเหมือนกับหลวงปู่เลยครับ ก็ เงินหักค่าใช้จ่ายอะไรบางส่วนนั่นก็ นำเงินไปซื้อเครื่องมือแพทย์ ครับช่วยโรงพยาบาลช่วยนั่น ที่นี่ จะเป็นเดือนพฤศจิกาหรือไงเนี่ยว่าจะ จัดเป็นครั้งที่สองอันนั้นช่วย ถวายวัดว่างั้นนะว่างั้นครับ ก็เลยโอ้เข้าทางหลวงปู่ก็มีเมตตา แล้วก็มอบเงินให้กับโรงพยาบาล หลายๆโรงพยาบาลผมก็คุยให้พี่ยุทธคุยให้ เหมือนฟังเขาก็โอ้ เหมือนกันเลย อุ๋งอิ๋งก็ มีเมตตาเหมือนกัน เห็นคนเฒ่าคนแก่อย่างนี้เขาหาเขาไปกราบคนพิการเนี่ย บางคนก็ ว่า หล่าอุ๋งอิ๋งบางคนคิดไม่ดีก็ว่าสร้างภาพแบบโอ้อุ๋งอิ๋งเขาเป็นคนกตัญญูมาตั้งแต่เกิด เขาเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ เห็นคนเฒ่าคนแก่กราบไหว้ไม่เคยเด็กหน่อยยังได้ให้เงินให้นั่นกราบยกมือไหว้หมดเนี่ยมันโอ้ คนอย่างเราเห็น FC เห็นก็ ปลื้มใจภูมิใจ ว่า เขาทำได้
คือ คนเองเนี่ยเห็นเขาทำดีไม่ได้หรอก
ครับ
ก็ย่อมอิจฉา
ครับก็มีแหละหลวงปู่นี่คุณมี
มีธรรมดา ครับ เขาว่าง่ายก็เฉย
ว่าก็เฉยไปเลยหลวงปู่บอกเด้อใครว่าไงก็เฉยไป <laughs> ไม่ต้องตอบโต้ หลวงปู่บอกใครว่าไงก็เฉยไปไม่ต้องตอบโต้ ตั้งแต่เช้ามานี่ครับหลวงปู่เพิ่งจะ ได้นั่งพักครับ พวกผมก็เลยนี่ครับนั่งเป็นเพื่อนหลวงปู่ ครับแล้วอีกสักครู่เราจะกลับไปบ้านครับเพื่อให้หลวงปู่ได้ จำวัดนะครับได้พักผ่อนนะครับ
คนหลายมาขึ้น
ก็ หลายคันหลวงปู่หลายกัน ก็ไม่ถึงขนาดล้นสังกะสีแต่ว่าก็ถือว่าหลายครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่มีงานชนกันหลายๆที่เลยครับ เช่นงานเมืองบ้านเราก็มีลิเกเนาะ เขตรอบๆทั้งอำเภอมีแต่งานบวชงานอะไรครับฉลองอาทิมีงานมีมหรสพกันหม้อทุกนั่นเลยครับนี่แหละก็เท่าก็ตัดคนไปสองงานโอ้ยคนจะต้องนั่นแล้วตำบล ใกล้เคียงอย่างนี้ครับตำบลใกล้เคียงอำเภอก็งาน เหมือนกันพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเมื่อคืนครับถือ
เก็บค่าผ่านประตู
ครับ140 บาทเมื่อคืนครับ
เรามานั่งคิดดูคงจะประมาณ ได้เงิน
ผมดูเมื่อคืนนี่ คนก็น่าจะ 2,000 กว่า 3,000 ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวดมเนาะ ประมาณนั้น
ตะเลิดดอก
ก็เลยใช่ไหม
หลายตะเลิด
เพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะหลวงปู่มันก็เลยแลดูแบบ ดูบางแต่ว่าผมว่า ลอง ล้อมแคบกว่านั้นนะผมว่าโอ้ ก็จะแน่น สังกะสีนั่นแหละครับหลวงปู่นั่นแหละ ทีนี้วันนี้งานก็ วัดหนองคูนะบ้านลาอุ้งอิงนี่แหละครับที่นี่อันนี้แหละคนไปทั่วประเทศไทยเรา
น้องคู่ไหน
หนองคูศรีสะเกษหลวงปู่วันนี้งานบ้านลาอุ้งอิงที่มานี่แหละครับ
โอ้
บ้านลาอุ้งอิงเลย พ่อเอกแม่น้อยเป็นเจ้าภาพลาอุ้งอิงเป็นเจ้าภาพครับหาดนตรีมา สมโภชครับงานผ้าป่าครับมี FC มี บ้านโฮมหักบ้าน หลายๆบ้านครับ ก็โอนเงินไปร่วมอนุโมทนาด้วยร่วม บัตรขายล่วงหน้าก็ 5,000 ใบหมดนะครับ พอหมด 5,000 ใบบัตรละ100เนี่ยก็ปิด ไม่ขายต่ออะไรอย่างงี้ครับก็เอาไว้ ขายเป็นพวกหน้างานอะไรอย่างงี้หลวงปู่ขายจำหน่ายหน้างานอะไรอย่างงี้นะครับนั่นแหละ หลวงปู่มี อะไรจะอวยพร ให้นั่นไหมล่ะหลวงปู่ งานวันลาวันนี้ ผมถ่ายคลิปไปเลยเดี๋ยวลงคลิปไปให้ หลวงปู่
งานวันนี้นี่
ครับงานวันนี้
ที่ศรีสะเกษนี่
ครับศรีสะเกษเอาให้ลาอุ้งอิง ให้
อันไหน
พ่อเอกแม่น้อย วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำเร็จ
เจริญสุข ลูกหลาน ที่เคยมาเยี่ยมหลวงปู่เมื่อคืนผ่านไป เดี๋ยวนี้ก็คงกลับไปสู่จังหวัดศรีสะเกษ
ไปบ้าน
ค่ำวันนี้ หรือพรุ่งนี้ก็อาจจะมีงานที่ศรีสะเกษ ดังนั้นขอให้ลูกหลาน ทุกคนจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป เจริญพร
ครับ สาธุ ครับ ฝากไปแค่นี้ครับเด้อ หลวงปู่อวยพรหล่าอุ๋งอิ๋งเลยนี่ นี่เอาฝากช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ